สู่ The Wisdom นะคะ เลือกตั้ง 62 ชี้ชะตาอนาคตประเทศไทยนะคะ ตอนในช่วงนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ ดร.สังศิต พิริยรังสรรค์ค่ะ ท่านเป็นคณบดีวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตอยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์เนี่ยต้องมาเลยแหละเนี่ยสำคัญมากวันของอาจารย์น่าจะต้องเดินสายออกทุกช่อง
ไม่มาไม่ได้วันนี้
<laughs> นะประเด็นสำคัญ
แต่ออกช่องเดียวคือ
ออกช่องเดียวคือออก
RSU Wisdom
ใช่เพราะว่าที่นี่เป็นที่ของเรา <laughs> น่ะนี่เป็นที่แรกเดี๋ยวหลังจากนี้จะฮอตมาก
อ่า <laughs> อันนี้จะเป็นที่แรก ของหลังเลือกตั้ง
ประเด็นก็คืออย่างนี้ค่ะอาจารย์เนี่ยเป็นคนที่ได้มีโอกาสได้ทำโพล
อืม โพล
อาจารย์ได้เห็นข้อมูลก่อนหน้านี้แล้วตอนนี้ผลจริงๆมันออกมาแล้วเอาความรู้สึกก่อนเลยอาจารย์คิดว่าเป็นอย่างไร
ครับ คือผลโพลที่ผมทำล่าสุดเนี่ย พลังประชารัฐเนี่ยจะได้119
ค่ะ
ครับ
ของจริงตอนนี้มันเท่าไหร่นะ
ของจริงตอนนี้
117ค่ะ
อยู่ที่ประมาณ 117 118 ครับ
อ๋อเหรอฮะก็แสดงว่าใกล้เคียง
ค่ะ ใกล้มากค่ะ
พรรคเพื่อไทยเนี่ยที่ผมสำรวจเนี่ยได้135
ครับ
จริงๆได้เท่าไหร่
135
137
137เหรอฮะ
หรือ135เป๊ะนะ
ของช่วงนี้ก็ยังอยู่ที่ช่วง 133ถึง 37
137ที่นั่งค่ะ ประกาศล่าสุด
อ๋อแสดงว่าอันเนี้ยตรงและคะแนนของพลังประชารัฐเนี่ย7,900,000
ตรง
ครับ
นะฮะพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้7,400,000นะ
อืม
ประมาณนี้
ก็แสดงว่าไอ้ที่สำรวจมาเนี่ย
ตรง
ค่อนข้างตรงเลยนะอาจารย์ คือตรงเลยแหละ
นะ
เพราะว่า อยู่ในช่วงที่
ใช่แล้วนี่จำเลขได้มี 7.4 ล้านกับ7.9
7 ล้านเหมือนที่อาจารย์วิเคราะห์
ล้าน
ครับครับอันนี้เสียงแบบนี้เลยใช่ไหมฮะ
สองพรรคนี้แหละ เสียงแบบนี้เดี๋ยวให้ทีม
ครับ
อ๋อ
งานขึ้นเลขมาใช่
ก็แสดงว่าสำรวจมาตรงถ้างั้นเดี๋ยวเงือดนี้จะไปซื้อหวยละ
ค่ะ 74กับ79
ผมขอก่อนนะอาจารย์นะ
หนูขอสั่งล่วงหน้า
<laughs> พูดเล่นพูดเล่น
แต่อีกอันหนึ่งที่ตรงนะอาจารย์ที่อาจารย์ได้วิเคราะห์ไว้ในผลงานทำโพลที่ผ่านมานั่นก็คือว่าการวิเคราะห์ว่าพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
<laughs> จะชนะ
มีโอกาสเสี่ยงที่จะไม่ได้ที่นั่งในของสัดส่วนบัญชีรายชื่อเลย
ใช่ครับแล้วก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
นี่ไม่ได้เลย
แล้วก็ไม่ได้เลยเพราะว่าไปได้ที่นั่งแบบแบ่งเขตหมดเลย
ค่ะ
ใช่ครับ อันนี้ก็จะไปซื้อหวยได้อีก
นี่ศูนย์มานะศูนย์มาอ่ะอันนี้เป็นเลขล่าสุดใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้น่าจะ
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นโพลเดียวนะฮะที่ทำนายว่า
คอปมา
เพื่อไทยจะไม่ได้ปาร์ตี้ลิสต์เลย
อ่า
เป็นโพลเดียวเลย
ครับ
แล้วก็เป็นโพลเดียวเนี่ยที่กล้าทำนายว่าคะแนน รวมของ เพื่อไทย
ครับ
ค่ะ
กับพลังประชารัฐเนี่ยจะได้ประมาณเท่าไหร่
อืม
แล้วก็แต่ละพรรคเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะแล้วตัวเลขก็ออกมาเนี่ย
ค่ะ ใกล้มากเรียกว่าเป๊ะเลยทีเดียวแหละ
ใกล้มากเลยนะ เรียกว่าเป๊ะเลยใช่ไหม
อาจารย์ โพลแม่นขนาดเนี้ยมีหลายคนถามว่าคือก่อนหน้านั้นเนี่ยเราต้องยอมรับว่าก่อนหน้านั้นที่มีโพลเขาที่1 2 3 4 5 6 ว่า
เขาก็จะหาว่ากระแส
คนก็จะบอกว่าอาจารย์ชี้นำหรือเปล่า
อาจารย์เอียง
อาจารย์พอ
อันนี้หนูพูดแทนโซเชียล
จะบอกได้ไหมว่า ทำไมถึงทำโพลมาได้แม่นยำขนาดนี้แล้วอาจารย์มีวิธีการทำยังไง
ผมสำรวจเนี่ยจาก 350 เขต
ครับ
นะฮะแล้วก็ทำตามโครงสร้างของประชากร
อืม
คือดูทั้งอายุ
ค่ะ
ดูทั้งเพศ ดูทั้งการศึกษานะฮะทำทุกอย่างอย่างที่หลักวิชาการทำ
ครับ อืม
นะฮะ ด้วยความ รับผิดชอบ แล้วแต่ผมเนี่ยไม่ยืนยันหรอกว่าไอ้งานวิชาการเนี่ยมันจะถูกต้องได้เสมอไปนะ
ค่ะ
อืม
ผมไม่เชื่อจริงๆถึงผมจะ
ครับ
ใช่ใช่
ทำให้ถูกต้องตามวิชาการเนี่ยผมก็ไม่เชื่อ
ใช่
ผมก็ใช้วิธีอย่างนี้ฮะ
อืม
สอบถามจากสสในพื้นที่
อ๋
ค่ะ
ตัวอย่างอย่างเช่นว่าสสเขต
อ
กอไก่
อืม
ทั้งจังหวัดเนี่ยมี6เขตเนี่ยผมก็จะถามว่าเขตที่1เขตที่2ถึงเขตที่6อย่างเงี้ย คิดว่าตรงไหม
ค่ะ
ถ้าเขาบอกว่าคล้ายๆจะตรงผมก็จะไปถามอีกภาคหนึ่งภาคอีสานบ้างภาคตะวันออกภาคตะวันตก
อืม อืม
ทุกภาคอ่ะ เพื่อให้ตรวจสอบอีกทีหนึ่งว่า
ค่ะ
ผมเชื่อว่ามนุษย์เนี่ยมันมีความคลาดเคลื่อนได้
อืม
ใช่
ในทางสถิตินะที่แรกผมทำเนี่ย คลาดเคลื่อน
อืม
ค่ะ
7% แต่ตอนสุดท้ายเนี่ยผมทำเนี่ยคลาดเคลื่อน
อืม
อืม
5% แต่ถึง 5% เนี่ยผมก็ไม่เคยไว้ใจอะไรเลย
อืม
ก็ต้องสอบถามจากคนเพื่อให้เกิดความมั่นใจนะฮะ
อืม ครับ
ค่ะ
จนกระทั่งเนี่ยพอเรามั่นใจได้เนี่ยเราก็จะปล่อยโพล
ค่ะ
นะฮะแต่ผมก็จะเตือนไว้เสมอว่า
อืม
สิ่งที่ผมทำเนี่ยเพียงแต่อธิบายโพล
อืม
แต่มนุษย์เป็นคนสร้างโพล
ค่ะ
ก็คือนักการเมืองและพรรคการเมืองเนี่ยเขาอาจจะพลิกผันคะแนนได้
ครับ อืม
แล้วก็ ที่ผมดูแล้วเนี่ยนะฮะก่อนเลือกตั้งเนี่ยที่ชนะเลือกตั้งแน่ๆเนี่ยนะฮะมีประมาณ100เขต
ค่ะ
อืม
ทั้งประเทศเนี่ยนะฮะผมว่าชนะแน่ๆเนี่ย100เขต
ครับ อืม
ที่ยังไม่แพ้ไม่ชนะกันเนี่ย ประมาณ250เขต
ค่ะ
แล้วมีโอกาสพลิกผันได้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้250เขตเนี่ยผมไม่สามารถจะบอกได้เลยว่าใครจะแพ้ใครชนะเพราะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยอย่าเชื่อโพลนะ
อืม
อืม
คือพอให้เรารู้เป็น แนวว่าแนวโน้มมันอาจจะเป็นอย่างนี้ได้นะฮะเพราะถ้าเกิดมันเกิดแลนสไลด์อะไรขึ้นมาเนี่ยนะฮะโพลมันก็จะพลิกหมด
อืม ครับ อา
เหมือนอย่างที่ผมบอกว่าสิ่งที่ต้องระวังเนี่ยนะฮะก็คือพรรคอนาคตใหม่เนี่ยมีโอกาสแลนสไลด์มากที่สุด
ค่ะ
อืม
แต่แลนสไลด์ไปได้แค่ไหนเนี่ยผม
ครับ
ตอบไม่ได้นะเพราะมันขึ้นกับอารมณ์ของคนนะฮะ
อืม ใช่ครับ
แล้วก็เกิดการแลนสไลด์
อืม
ค่ะ
จริงๆมันทำให้คะแนนของอนาคตใหม่กับประชาธิปัตย์เนี่ยพลิกกัน
ใช
พลิกเลย
่
เดิมทีเนี่ยผมบอกว่าประชาธิปัตย์น่าจะได้ประมาณสัก80เสียง
อาจจะ
ค่ะ
นะฮะ
อยู่ที่อันดับ2อันดับ3ด้วยซ้ำไป
อันดับสาม
อันดับ 3
ค่ะ
อา
นะฮะส่วนอนาคตใหม่เนี่ยจะได้ประมาณสักสสเขตนะ
ครับ
ไม่มี
อืม
อืม
แต่ว่าจะได้ปาร์ตี้ลิสต์ประมาณ40แต่
ค่ะ
อืม
พอเกิดแลนสไลด์ขึ้นมาเนี่ยนะฮะขึ้นไป80ส่วน
อืม
เกิน
ประชาธิปัตย์เนี่ยกลับมา40
ค่ะ
อืม
คือมันพลิกกลับกัน
ค่ะ
ไอ้การพลิกกลับกันแบบนี้เนี่ย มันขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรบ้างครับอาจารย์
ผมคิดว่าที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะฮะ โซเชียลมีเดีย
อืม
อารมณ์ของโซเชียลมีเดียที่มีการ
ค่ะ แชร์
แชร์กันระหว่างคนรุ่นใหม่ๆเนี่ย
ครับ
ค่ะ
อืมครับ
นะฮะ น่าจะมีผลมาก
อืม
2 พฤติกรรมของคนเลือกเนี่ย
ค่ะ
น่าจะมีการเปลี่ยนแปลง
อืม
อืม
จะเป็นครั้งแรกที่มีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการเลือก
ค่ะ
ครับ
ที่ผมคิดว่าต้องมีการศึกษากันใหม่เลยทั้งประเทศ
อืม
อืม
เนี่ยนะฮะเพราะว่าเป็นไปได้ยังไงว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะฮะในกทมแพ้
อืม
อืม
เป็นไปได้ยังไงเนี่ยที่ประชาธิปัตย์เนี่ยจะแพ้ในภาคใต้ได้
ค่ะ
เจ้าของพื้นที่ด้วย
ใช
ถูกไห่มครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเรื่องเนี่ย
ครับ
มันควรจะเป็นงานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งที่จะมีการศึกษาพฤติกรรมการลงคะแนนเสียงใหม่ว่าการตัดสินใจของคนเนี่ยตัดสินใจจากอะไรเขา
ใช่
ค่ะ
จะต้องไม่ตัดสินใจแบบครั้งก่อนๆแล้ว
อืม
อืม
ซึ่งเปลี่ยนไปมาก
ใช่ครับ
ซึ่งเปลี่ยนของหลักศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่าถ้าพฤติกรรมทางการเมืองลูกจะต้องเรื่องตามพ่อและแม่แต่อันนี้พลิกเลย
อืม
ไม่ใช่
อันนี้มันเป็นเรื่องของ Marketing ด้วย
อันนี้ไม่จริงแล้ว
เอออันนี้ไม่จริงเลย
Branding
ไม่จริง
เปลี่ยนไปแล้ว
Marketing
ใช่ครับ
ใช่
เพราะลูกผมยังไม่ฟังผมเลย
นี่มันคือคน gen ใหม่ที่เอา
เออ
ใช่ครับ
ง่ายๆปัจจุบันเราไม่ค่อยเข้าใจคนพนักงานใหม่ๆที่เข้า
ครับ
ใช่ครับ
มาเราไม่เข้าใจเด็กรุ่นใหม่เราจะสอนหนังสือเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเราต้องโอ้ยดีไซน์วิชาแทบตายเลยกว่าจะ
อืม
อืม
ได้ใจเด็กมา
ใช่
อืม
แต่อันนี้คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในโลกใบนี้
ครับ
นี่คือยุคของคนรุ่นใหม่
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
พฤติกรรมอันใหม่ของคนเลือกเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าถ้าไม่มีการศึกษาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เราก็จะไม่สามารถที่จะทำนาย
ครับ
ผลการเลือกตั้งในอนาคตได้
ค่ะ
อืม
นะฮะ
คราวนี้พอเรามาถึงมีคนบอกว่าจุดยืนทางการเมืองมีส่วนสำคัญอาจารย์คิดว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยกับจุดยืนทางการเมืองเนี่ยมีส่วนในการทำให้คะแนนลดลงขนาดนี้หรือเปล่า
มีครับ ผมคิดว่า นี่ขอประทานโทษนะก็มาอธิบายหลังเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วนะฮะก็คือท่าทีของคุณอภิสิทธิ์ที่บอกว่า
ครับ
ผมไม่เอาลุงตู่
อืม
นะฮะ
อืม
ทันทีที่ไม่เอาลุงตู่เนี่ยกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยกับกปสเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาคือประชาธิปัตย์
อืม
ค่ะ
อืม
มาแต่ดั้งเดิมนะฮะ
อันนี้อยู่ในโพลของอาจารย์ด้วย
ใช่เขาก็ตัดสินใจเลยว่าเมื่อไม่เอาลุงตู่นะเขาก็เทให้ลุงตู่ไป
<laughs> เออ
ใช
นะฮะแล้วมันไปมีผลอย่างนี้ครับ
่
มันทำให้ กลุ่มคนที่จะเลือกรวมพลังประชาชาติอะ
ครับ
รวมทั้งของกลุ่ม ประชาชนปฏิรูปอะ
ครับ
ซึ่งเดิมทีเนี่ยกลุ่มพวกนี้เขาจะต้องได้เสียงอยู่ด้วยนะ
ค่ะ
อืม
สำรวจมากี่ทีนะเขาก็ได้กันมาเนี่ยตามสมควรนะฮะแต่พอถึงเวลาที่ต้องแตกหักกันแล้วว่า
ครับ
จะเอาใครแน่ๆเนี่ยนะฮะในช่วง 24 ชั่วโมงสุดท้ายอ่ะ
ครับ
เลือกกันเนี่ยเหตุการณ์แต่งงานของลูกสาวคุณทักษิณที่ฮ่องกง
ค่ะ
ครับ
ทำให้คนเนี่ยตัดสินใจเลยว่าแทนที่จะเลือกพรรคลุงกำนันนะ
อืม
มาเลือกลุงตู่แทน
อืม
นะฮะ
ค่ะ
เวลาเดียวกันเนี่ย คนที่จะเลือก พรรคโน้นพรรคนี้เนี่ยนะฮะ ก็ตัดสินใจเทให้อนาคตใหม่ไปเลย
ค่ะ
อืม
คือมันเกิดสองขั้วอย่างนี้ขึ้นมาเลยนะฮะ
อืม
อืม
คือต่างฝ่ายต่างก็แตกหักกันเลยเลือกกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอนาคตใหม่ก็พุ่ง
ค่ะ
ครับ
ลุงตู่ของเราก็พุ่งเหมือนกัน
พุ่ง อันนี้ค่อนข้างตรงเพราะว่า
24 ชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยตัดสินกัน
เออ อันนี้
ฟันมาถึงขนาดนี้ละเวลารายการไม่ค่อยเยอะใครจะได้เป็นนายกเนี่ยอาจารย์คิดว่า
เออ
ตอนนี้เนี่ยคะแนนมันเท่ากัน
ท่าไหนดี เนื่องจากว่าเพื่อไทยไม่ได้ปาร์ตี้ลิสต์นะ
ใช่ครับ
อืม
ผมคิดว่าอย่างนี้ฮะ ในที่สุดลุงตู่จะได้เป็น
อืม
เพราะว่า ดูความเป็นไปได้เนี่ย เพื่อไทยตั้งรัฐบาลไม่ได้
ค่ะ
เพราะถ้าถึงคุณจะตั้งยังไงนะสวเขาก็ไม่โหวตให้คุณ คุณก็ตั้งไม่ได้ถูกไหมฮะ
อืม ครับ
ส่วนลุงตู่เนี่ยนะฮะคะแนนเขายังคู่คี่อยู่ในสสนะฮะ
ค่ะ สวนะให้อยู่
อ
แต่ส
แล้ว
ืม
วเนี่ยให้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาได้เป็นรัฐบาลแต่ได้เป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยเขาจะบริหารประเทศไม่ค่อยได้หรอก
อืม
อืม
เพราะฉะนั้น ต้องรอ ตอนนี้เนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยขอให้กลับไปเนี่ย นั่งกินโอเลี้ยงกินกาแฟใจเย็นเย็นกินขนมนะฮะสัก
กินไม่ลงมาหลายวันแล้ว
<laughs> กินไม่เป็นไรค่อยๆนั่งกินของขบเคี้ยวใจเย็นๆให้แต่ละพรรคเนี่ยเขามีเวลาเนี่ยไปนั่งคิดกันก่อน
ไปคุยกันก่อน
อย่าเพิ่งไปจี้เขามากนักข่าวปล่อยเวลา
อืม
เพราะว่าอย่างนี้มันมีหลายพรรคอยู่นะ
หน่อย อืม
อืม
อย่างเช่นพรรคอนาคตใหม่
ครับ
ไม่เศรษฐกิจใหม่ขอโทษ
พรรคเศรษฐกิจใหม่ของคุณมิ่งขวัญ
ของคุณมิ่งขวัญแล้วมันยังมีพรรคอีกหลายพรรค
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวให้เวลาเขาค่อยๆนั่งคิดก่อน
ว่าเขาอยากจะไปทางไหน
อืม ภูมิใจไทยอีกตัวแปร
ภูมิใจไทยอีกนะเดี๋ยวให้เวลาเขาเนี่ยนั่งกินก๋วยเตี๋ยวกินโอเลี้ยงกันให้สบายเดี๋ยวเถอะ ผ่านไปไม่กี่วันเดี๋ยวเขาตัดสินใจเองว่าเขาจะอยู่ไงเพราะถ้าคุณไม่ตัดสินใจเนี่ยนะฮะ จะมีคนมาตัดสินใจแทนคุณ
ใช่อันนี้น่ากลัว
คุณจะไม่ได้ตัดสินใจ
อ๋อ
ใช่เพราะว่าไอ้รัฐธรรมนูญอันเนี้ยมันมีไว้แบบนั้นถูกไหม
อัน อันนี้คืออีกหนึ่งสูตร
เออ ใช
อีกหนึ่งสูตรที่อาจจะออกมาได้
่ จัดตั้งไม่ได้สักทีเดี๋ยวจัดให้มันมี
คือนะอาจารย์หมายความว่าคือไม่ว่าพรรคเพื่อไทยพรรคอนาคตใหม่หรือแม้แต่ภูมิใจไทยต่อให้รวมกันจริงก็ยังไม่ถึง376คน
ครับ
ที่จะตั้งเป็นรัฐบาลแบบของเดนล็อตได้เลยยังไงก็ตามต้องมีสว250คนเข้ามาแน่นอน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วสวเลือกใครก็รู้อยู่ใช่ไหมอ่ะหรือยังไง
อืมแต่ถ้ายังคิดกันไม่ออกว่าจะยังไงกันก็อาจจะมีคน มา
คิดให้
คิดให้ถ้าบอกว่าผมยังไงผมก็ไม่ยอมผมไม่ยอมไม่ยอมก็ไม่เป็นไรหรอกครับเดี๋ยวมีคนตัดสินใจ
คิดให้ อืม
มีทางอื่นไหมคะมี
แทน
solution อื่นหรือว่ามีสูตรอื่นไหมที่สมมุติว่าอาจจะไม่ใช่ลุงตู่
ครับ
ครับ
แต่ว่าฝั่งผู้ที่ได้เสียงที่นั่งมาทั้งหมดเนี่ยก็ยังยืนยันว่าอยากจะให้คนที่มาจากกระบวนการเลือกตั้งเนี่ยขึ้นมาเป็นนายกมีชื่อไหนที่อาจารย์คิดว่า
อืม
possibility พอจะเป็นไปได้บ้างไหม
อืม
ไม่ทราบเลยครับ
ไม่ทราบเลย
ถ้าทราบจะรีบบอกอาจารย์นะ
<laughs> รีบโทรมาเลยไลน์ก็ได้นะหนูรออยู่
หรือมันอาจจะ
อาจารย์ครับ
มันมีไม่ต้องบอกชื่อได้อาจารย์คิดว่าพอจะมีไหม
อย่างเงี้ย ถึงที่สุดเนี่ยถ้ามันตกลงไม่ได้มันอาจจะอย่างเงี้ย อาจจะเลือกบอกเอาอย่างนี้ไหม ถ้าพอจะรับกันได้เนี่ยเอาคนนอกเลย
อืม
อืม
ที่ไม่ได้อยู่ในบัญชีที่เป็นนายกที่เป็นแคนดิเดตนะฮะ
ค่ะ
คือไม่อยู่ในสมการการแข่งขันกันครั้งนี้เลย
ไม่อยู่เลย
อืม
และทุกคนยอมรับได้ว่าเขาเนี่ยเป็นกลาง
อันนี้คือเงื่อนไข
แล้วมีไหมอ่ะ
แต่อันนี้มันทำได้
ทำได้ใช่แต่ว่ามันพอมีไหมอ่ะในสถานการณ์นี้
มีคืออย่างเงี้ยการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ทุกอย่างนะ
มี
อืม
ค่ะ
เป็นไปได้
ก็หมายความว่าอาจจะเกิดสูตรของรัฐบาลแห่งชาติโดยพฤตินัย
ไม่ถึงขนาดเป็นรัฐบาลแห่งชาติหรอกฮะเป็นรัฐบาลที่ทุกฝ่ายเนี่ย
ก็คือรัฐบาลนี้แหละแต่แค่เลือกมาคน
เออเออเออ
ยอมกันได้
เดียว
อ๋
อืม
นะฮะ
อ
แล้วผมก็รับรองว่าผมจะไม่เอาคนออกมาบนถนนถ้าคุณเอาคนนี้นะซึ่งผมรู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่ใช่เป็นฝ่ายคุณ
อืม อ่าแล้วก็ไม่ใช่ไปใคร
แต่เขาก็ไม่ใช่ฝ่ายผม
ค่ะ
เออ
แล้วเขาก็เป็นคนที่มีประวัติศาสตร์อันดีงามทำแต่คุณงามความดีเป็นคนมีความสามารถที่จะมาช่วยทำให้ทุกฝ่ายเนี่ยอยู่ร่วมกันได้
อืม ครับ อืม
ผมว่าสูตรอย่างเงี้ยคนอาจจะยอมรับได้
อืม
นะ
ชาติชายแกดำไป
เออ <laughs> อาจารย์คิดว่าตอนนี้สถานการณ์การเมืองไทยตอนนี้มันมาถึงทางตันแบบ
คืออย่างนี้
สุดหรือยังอาจารย์
ระหว่างที่กำลังวุ่นวายเนี่ยอย่างกกตอย่างเงี้ยค่ะก็มีคนไปร่วมรายชื่อมีคนมีบอกว่า
อืม ใช่ ตอนนี้มีการเข้าชื่อถอดถอนเห็นว่า
อยากจะถอดถอนออกไป
400,000แล้วนะอาจารย์
แล้วก็โซเชียลเองหรือว่าประชาชนเองมันก็มีกระแสออกมาว่าผลการเลือกตั้งมันรับได้หรอ
อืม ครับ
โปร่งใสหรือเปล่าคือมันมีอะไรแบบนี้ปั่นป่วนเข้ามาด้วยอาจารย์คิดว่ามันจะยังราบรื่นไหมมันจะไปได้สุดทางไหมคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมคิดว่าอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีปัญหาแล้วเพราะว่าการเลือกตั้งทุกครั้งมันก็จะมีแบบนี้แหละ
อืม อืม
นะฮะ
อืม
แล้วคนที่เขาเป็นกกตก็ต้องมี ความสามารถในการวินิจฉัยว่าอะไรที่มันรับฟังได้อะไรมันรับฟังไม่ได้ไม่ใช่
อืม
ค่ะ
ว่าร้องมาแล้วผมจะต้องพิจารณาคุณ
คะแนนต่างดาวงี้
อืม
จะต้องรับพิจารณาทุกเรื่องไม่ได้หรอกครับมันต้องมีหลักฐานพอที่จะรับฟังได้
อืม
ถ้าคือรับฟังทุกเรื่องผมก็เป็นประสาทกินสิครับ
แค่ขอเครื่องคิดเลขก่อนไง
<laughs> แต่ล่าสุดคุณศรีสุวรรณจรรยาบอกว่าจะไปยื่นเรื่องให้ตรวจสอบกกตและอาจจะเสี่ยงต่อการโมฆะการเลือกตั้งทั่วประเทศมันจะเป็นไปได้เหรอครับอาจารย์เรื่องนี้
<coughs> ผมจะบอกว่าไม่เป็นไปไม่ได้ก็ไม่ได้จะบอกว่าเป็นไป
ครับ
อาจารย์บอกว่าการเมืองเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ทุก
ได้ก็ไม่ได้
เป็นเรื่องที่คาดการณ์ได้ยากมากณ
อย่าง
แต่ผมคิดว่าอย่างนี้ฮะ
วินาทีนี้
ถ้าให้ผมฟันธงนะ ไม่ได้
ครับ
นะผมว่ากกต.ก็ทำงานด้วยความรับผิดชอบ
ค่ะ
อืม
ตามสมควรนะฮะ
ครับ
อืม
ถึงคุณจะมาทำให้ดีอย่างไรนะฮะก็จะมีคนไม่เห็นด้วยกับ
อืม
ใช่
คุณเสมอ
อ่า
อันนี้เป็น
ไป
นี่เกิดขึ้นใน
ธรรมชาติของโลก
ถูกไหมฮะ
สังคมโลกเลย
ทีนี้เอาอย่างนี้ค่ะผลการเลือกตั้งก็ได้เกิดขึ้นแล้วก่อนหน้านี้เคยสัมภาษณ์กันเราก็จะบอกว่าอุ้ยจะมีไหมเลือกตั้งก็ยังจะถามอยู่นะ
อ่า
วันใกล้ก็ยังถามคราวนี้เลือกตั้งก็ได้เกิดขึ้นแล้วค่ะผลการเลือกตั้งก็มีคนที่ได้ที่1 2 3 4 5มีมาหมด อาจารย์ก็บอกได้ด้วยว่าใครน่าจะได้จัดตั้งรัฐบาลมันก็จะยังเป็นกระบวนการนี้ได้นานแค่ไหน
อ่า
คะ
นานแค่ไหนมันขึ้นกับว่า ในแต่ละพรรคเนี่ย จะมีน้ำอดน้ำทน
อืม
นะฮะกับคนที่เห็นแตกต่างจากตัวเองอย่างไร
ค่ะ
ครับ
ผมคิดว่าการเลือกตั้งเนี่ยที่มีการแข่งขันในเชิงนโยบาย
ครับ
ต่างๆเนี่ยได้จบลงแล้ว
ค่ะ
อืม
โดยหลักการแล้วเนี่ยทุกฝ่ายต้องหยุดหาเสียงกัน
อืม
ค่ะ
แล้วก็ต้องมาช่วยกันคิดว่าจะทำให้ประเทศเนี่ยเดินหน้าได้อย่างไร
อืม
ทุกคนต้องคิดแบบนี้ คุณอย่ามาฉวยโอกาสว่า
อืม
จะหาคะแนน ด้วยการไปดิสเครดิตคนนั้น พูดจาทำให้เขาเสียหาย
อืม ไปเก็บตกล็อกหลังอีก
ไอ้อย่างเงี้ยอย่าทำเลย
ค่ะ
อืม
ตอนนี้สิ่งที่ทุกคนต้องทำที่สุดเนี่ยนะก็คือมาช่วยกันคิดว่าจะทำให้ประเทศมันเดินยังไงอ่ะ
ค่ะ
อืม
อย่างเงี้ยประเทศมันถึงจะเดินได้
อืม
ควรจะทำตัวให้มีวุฒิภาวะ
อืม
นะฮะสมกับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองนะครับ
อืม ก็คือการเลือกตั้งมันกำลังเข้าสู่วงจรปกติแล้ว
ใช่ครับ
คราวนี้เนี่ยก็อยากจะให้มองไปข้างหน้าว่า จะไปร่วมกันได้ยังไงบางคนอาจจะทำหน้าที่ฝ่ายค้านที่ดีที่สุดก็ได้บางคนอาจจะเป็นรัฐบาลที่ดีที่สุดก็ได้
ใช่ครับ ครับ ครับ
คราวนี้ก็ต้องมามองกันไปข้างหน้า
ครับ เหมือนอย่างเงี้ยฮะในประเทศเยอรมันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก่อนการเลือกตั้งครั้งล่าสุดเนี่ย พรรคสังคมประชาธิปไตยเขาประกาศเลยนะเขาบอกเขาจะไม่ร่วมมือกับพรรคคริสเตียนเดโมแครตของนางแองเกลาแมร์เคิล
อืม
ก็บอกยังไงเขาจะไม่ร่วมเด็ดขาด
ค่ะ
แต่ว่า เมื่อเลือกตั้งออกมาแล้วเนี่ยพอเขาไม่ร่วมนี่นะฮะมันก็ฟอร์มรัฐบาลไม่ได้
อืม
แล้วก็ร่วมตั้งรัฐบาลไม่ได้อยู่ตั้งหลายเดือน
อืม
ในที่สุดเนี่ยสังคมประชาธิปไตยคือพรรค SPD เนี่ยเขาก็ต้องตัดสินใจว่าก็ต้องร่วม
อืม
เพราะถ้าไม่ร่วมเนี่ยประเทศเยอรมันก็เดินต่อไม่ได้
ค่ะ
เขาก็ต้องยอมกลืนน้ำลายอ่ะ
อืม
อืม
เพื่ออะไร
เพื่อให้ประเทศมันไปได้
เพื่อให้ประเทศไปได้
อืม
อืม
คุณก็ต้องคิดแบบนี้นะ
ครับ
ค่ะ
ฮะว่า สิ่งสำคัญที่สุดของพวกเราทั้งหมดคือให้ประเทศเนี่ยเดินหน้าได้ ถึงแม้ว่าอะไรที่เราเคยพูดไว้แล้วเนี่ยนะผิดคำพูดเนี่ยแต่คุณผิดเพื่อชาติ
อืม
อืม
เพื่อประเทศเพื่อ
อืม
ค่ะ
ส่วนรวมเนี่ยไม่มีใครเขาด่าคุณหรอก
ครับ
ใช่
นะ
อืม คราวนี้มีคนบอกว่าทางกกตล่าสุดได้ออกมาแถลงข่าวแล้วก็ประกาศว่าการจะประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการได้เนี่ยคือวันที่ 9 พฤษภาคม นะครับมีบางคนบอกว่า
รอนานจัง
เอ๊ะการทำงานของกกตเนี่ยจะเป็นจุดอีกอันหนึ่งที่ทำให้เกิดข้อกังขาและทำให้คนส่วนใหญ่ไม่ยอมรับแบบนี้จะเป็นไปได้มันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าครับอาจารย์
อืม
ก็ต้องฟังว่าทำไมเนี่ยกกต.เขาถึงเห็นว่า จะประกาศวันที่
อืม
9นะฮะเขาอาจจะต้องรับเรื่องราวร้องเรียนต่างๆหรือเปล่า
ค่ะ
อืมอืม
นะฮะเพราะถ้าหากว่าไม่พิจารณาเลยคนที่เข้ามาร้องเรียนแล้วว่ามันมีเหตุมีผลหรือ
อืม
ครับอืม
เปล่า มีการทุจริตจริงหรือเปล่าแล้วประกาศไปแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวมีการร้องเรียนมาอีก
ใช่ย้อนกลับไม่ได้แล้วนะประกาศ
ถูกไหม
อืม
ไปแล้วรับรองไปแล้วใช่
ฮะมันก็วุ่นวายกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็คงขอเวลาว่ามาขอตรวจสอบก่อน
ค่ะ
ครับ
นะฮะ
อืม
นี่มันปลายมีนาถูกไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขาจะตรวจสอบจริงๆเนี่ยโดยประมาณนี่ก็ประมาณ1เดือน
อืม
เพื่อตรวจสอบให้เสร็จ
ค่ะ
นะฮะตรวจสอบให้เสร็จแล้วเนี่ย ก็ค่อยประกาศ
ครับ
ทุกอย่างมันก็เดินหน้าได้ราบรื่น
อืม
นะครับผมคิดว่าเราก็ต้องเยือกเย็นพอที่จะรอดู
อืม
นะฮะอย่าไปถึงขนาดว่า เลือกตั้งเมื่อคืนแล้วเนี่ยก็น่าจะประกาศผลเนี่ยมันพอรู้กันแล้ว
ไปบีบ อืม
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าขอให้ตรวจสอบก่อนว่าอะไรเนี่ยมันมีปัญหามีอะไรหรือเปล่าครับ
ผิดพลาดอะไรไหมอะไรไหม
ครับ
ค่ะทีนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่เรียกว่าอาจจะต้องรอแล้วอาจารย์ก็บอกว่ามันมีการ ยื่นไปร้องเรียนนู่นนี่นั่นได้หลายอย่างประชาชนคนรุ่นใหม่อย่างเราจะติดตามตรวจสอบและร่วมก้าวเข้าสู่การมีส่วนร่วมทางการเมืองครั้งนี้ได้อย่างไรบ้างคะ
ผมคิดว่าอันที่หนึ่งเนี่ยก็ช่วยกันบอกให้ประชาชนเนี่ยมีน้ำอดน้ำทน
ค่ะ
หน่อยนะครับว่า
อืม
ทุกอย่างเนี่ยมันเดินมาเนี่ยตามครรลองแล้วนะฮะเราก็ได้มีการเลือกตั้งแล้วจริงๆนะครับแล้วก็ขอให้คนที่เขาทำหน้าที่ของเขาคือกกต.เนี่ยได้ทำหน้าที่ของเขา
ครับ อืม
นะฮะ ผมว่าก็ทนหน่อยเถอะ1 เดือนนี่นะฮะ
ค่ะ
อืม
มันไม่ช้าอะไรหรอก
ครับ
นะฮะ
รอ
แล้วก็อย่าพยายามไป
รอก่อน
ปั่น
ดิสเครดิตพรรคนั้นไ
ค่ะ
อืม
ป พูดจาให้นักการเมืองคนนี้หมดกำลังใจ
อืม
ค่ะ
ไปช่วยกันยุแย่ให้เขาวางมือทางการเมือง
อืม
ให้พรรคนี้เนี่ยไปควรจะไป ทำอย่างโน้นอย่างนี้อะไรเงี้ยนะปล่อยให้พรรคเขาทำไปเถอะ
อืม
ค่ะ
ถ้าคุณอยากจะทำจริงๆบอกว่าพรรคนี้น่าผิดหวังมากคุณก็ไปสมัครเป็นพรรคสมาชิกเขาแล้วไปช่วยเขา
ครับ
ให้เวลาหน่อยให้เวลาพิสูจน์กันหน่อย
ทำก็แล้วกัน ครับ ใช่ครับ
คือตอนนี้เนี่ยมีการเลือกตั้งกันมาอย่างยาวนานเขาให้เวลาพักเขาได้พักกันก่อนได้คิดได้ไปคุยกันก่อน
ครับ
เพราะหาเสียงกันมานานมาก
นานนะ
เพิ่งจะรู้ผลกัน
ใช่ครับ
อืม
ครับ
นะต้องมีช่วงเวลานะคะก็อย่างที่อาจารย์ได้ให้คำแนะนำไปว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาของการทบทวนด้วยเหมือนกัน
อืม
ครับ
นะว่าที่ผ่านมาไปยังไงแต่ละพรรคจะไปต่อยังไงและเราจะเข้าไปมีส่วนร่วมติดตามตรวจสอบอย่างมีสติ
ครับ
ใช่ครับ
อย่างระมัดระวังแล้วก็ไม่ปั่นให้มันวุ่นวายไปกว่านี้ได้อย่างไร
ใช่ครับ
อืมครับ
นะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์มากเลยค่ะขอบพระคุณ
ใช่ครับ ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ เดี๋ยวมีอะไรนะคะติดตามอัปเดตกันได้ใหม่นะคะวันพรุ่งนี้เวลา 16 นาฬิกาค่ะวันนี้เราทั้ง3คนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ